สวัสดีครับ วันนี้พบกับ นี่ครับผม Fortuner ครับดูครับคันนี้ก็จะ เป็นรถเดิมๆนะครับ เดิมๆแต่ แฝงขุมพลังดูห้องเครื่องก่อนดีกว่า ว่ามีอะไรบ้าง เอ ห้องเครื่องก็จะมี ท่อแทนนะครับ อ่าท่อแทน การอินเตอร์หลุดนะครับ นอกนั้นก็เดิมหมด แล้วก็ อันนี้ก็มีท่อหนึ่งใบนะครับแล้วก็ ช่วงล่าง ช่วงล่างคันนี้เดี๋ยวเราต้องทำความเร็วคันนี้มีช่วงล่างมีโช้ค อ่าเป็น Profender นะครับชุดหนึ่ง อ่า ขึ้นรถเลยครับเดี๋ยวพาไป ขึ้นงาน เมื่อกี้ล็อกนะครับ โอเค นี่ ก็ นี่ดูในเก๊กันเลย มีนะครับ ecu Ultra Boost นะครับหนึ่งใบ แล้วก็ นี่มีคันเร่งไฟฟ้านะครับ ตัวใหม่ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตอนนี้หมดเกลี้ยงเลยนะครับ สนใจติดต่อจองก็จองกันมาไว้ก่อนนะครับตอนนี้หมดเกลี้ยง แล้วก็ มี remap นะครับเพื่อ ทำการปลดความเร็วปลายปลด torque ปลดอะไรนะครับ เวลาเราแช่แล้วก็ เวลาเราขับคันนี้ไม่มีออดบูทนะครับอ่า แต่กล้องคาดเข็มขัดเลยครับเพราะว่าคันนี้เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ นี่ครับเซ็นเซอร์รอบคันนะครับเป็นตัวท็อป อ่านี่ครับ ตัวท็อปหน้าเครื่อง สองจุดแปด แน่นอนดูครับ เพราะว่าถ้าไม่คาดเข็มขัดนี่ร้องเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองอัตราทดกันดู เกียร์เขานิ่มไหมแรงแค่ไหน กับล้อเดิมๆ หมกอะครับสไตล์แบบใช้งานนะครับใช้งานทุกวัน เดี๋ยวดูอัตราการเปลี่ยนเกียร์ก่อน อ๋อ เกียร์เปลี่ยน smooth ปกตินะครับ ไม่กว่าเร็วมากครับดูครับ อันนี้ลอง การขับ ระยะสั้นๆว่า เอาเรื่องแค่ไหนนะครับขับแซงแรง เร่งแซงง่ายมากเลยครับแซงรถเนี่ยขึ้นคันเร่งครับ ไปละ ไว้ทำเวลาไว้ขับขี่ เหมาะสำหรับทุกรุ่นทุกวัยนะครับ จะเป็นพี่ๆเพื่อนๆหรือน้องๆนะครับ สเต็ปนี้ก็ อ่าไม่แพงก็มีกล่อง กล่อง เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็คันเร่งไฟฟ้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาของ อี ซี ยู ไม่เคยทำราคานี้เลยนะ รับรองว่าคุณภาพดีแน่นอนครับ ถ้า อี ซี ยู ผลิตขึ้นมาไว้ใจได้ครับ แล้วก็ remap ครับ remap เกียร์ออโต้ Fortuner ตัวใหม่ก็ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ประมาณนี้ นอกนั้นก็มี ท่อ อ่าที่เจ้าของใส่มาแล้วนะครับ แล้วก็มีโช้คเพื่อที่จะให้ ความเร็วสูงๆรถไม่ร่อนนะครับ เออ ครับ ลองกันดูครับ โอ้เปลี่ยนเกียร์นิ่มนะครับ ซูมดูครับ ซูมดูไม้นะครับ นะครับ ดูไม้ครับ ซูมดูไม้กันดู นี่นี่ ยาวๆเป็นไง แต่รถเยอะนะช่วงนี้ดูไม้ก่อนนะครับเป็นไงกวาดเร็วมากเลยครับ โอ้โห แป๊บเดียวร้อยแปดนะครับ โอ้โหแต่รถรถปาดไปปาดมา เสียดายนะครับมีรถ ข้ามถนนมาเมื่อกี้ อัตราเร่งอัตราอะไร มัน แรงม้าเพิ่มขึ้นแน่นอน สามสิบตัวเพราะว่าเราเคยขึ้น test dyno มาแล้วนะครับแต่ ไม่ต้อง test ทุกคันนะครับเพราะว่า เราวิ่งถนนจริงมันเร้าใจกว่า ในการอัตราการเปลี่ยนเกียร์นะครับทำไมเราถึงวิ่ง วิ่งให้ดูเพราะว่าการเปลี่ยนเกียร์แรงฉุดแรงเฉื่อยของล้อ อ่ายางเล็กยางใหญ่นะครับมัน คำนวณไม่เหมือนกันนะครับ แรงแรงต้านนะครับมันจะมีแรงต้านขึ้นมา ความ smooth เดี๋ยวเรา ลองอีกทีเนาะ ลองอีกทีลองอีกทีถนนจะพอหรือเปล่า นะครับ นะครับอ่าไปแล้ว สังเกตควันนะครับดูกระจกหลังนะครับ ส่องดูกระจกหลัง ไม่มีนะครับ แทบจะมองไม่เห็นเลยครับ สไตล์ เอส ยู วี ต้องบางครับต้องบางต้องโชยนะครับ อ๋อติดรถคันหน้าอยู่นะครับ เราก็มีความพยายามสูงเหมือนกันนะครับที่จะ ลองประสิทธิภาพให้เห็น แต่รถมัน อ๋อ แต่ตอนผมมาจูนนี่กด กดแบบ เต็มเต็มสบายสบายเลยนะครับ นี่ครับมันขึ้นไวมากเลยครับแต่ติดรถข้างหน้าอีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ย เออ ทำไงดี ทำยังไงดีกับ โอ้ทางโล่งนะ ทำยังไงดีครับ เพื่อนๆอยากจะรู้ไหมว่าคันนี้มันวิ่งเต็มๆวิ่งเท่าไหร่ ผมเนี่ยอยากจะรู้มากเลยครับ ขออีกทีให้เพื่อนๆนะครับ มันวิ่งได้นะ ถ้ารถไม่ติดข้างหน้ามันวิ่งได้ครับ แต่เราแบบ ไปครับโอ้ครับ ไปอีกรอบ ขอให้คันข้างหน้าเป็นใจนะครับให้หลบให้เราหน่อยนะครับ เพราะว่า จริงๆถนนมันก็โล่งมากแหละแต่ว่า เขาอาจจะขับเพลินแช่ขวานะครับรถช้าๆ ไปครับ ซูมดูไมค์อย่างเดียวเลยนะครับตากล้อง โอ้ยรถไหลแล้ว โอ้โหรถไหลแล้วจะสองร้อยแล้วข้างหน้าอีกแล้วโอ้ หน้าอีกแล้วข้างหน้าอีกแล้ว โอ้ เนี่ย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  โอ้ย โอ้ อย่างเซ็งเลยสามเทคนะครับ พอดีรถ มัน กี่นาทีแล้วครับตอนนี้
แปดครับ
แปดนาทีนะครับ โอ้โห แปดนาทีนะครับ เพราะว่าความเร็วมัน จริงๆนะครับ มันวิ่งได้สบายแล้วแหละสองร้อยกว่าเพราะว่าเมื่อกี้ ผมเหยียบมา มันทะลุสองร้อยอ่ะ แต่เราอยากให้เพื่อนๆได้ชมแค่นั้นเองครับ อยากจะรู้ว่าใน step เนี้ยประมาณราคา ราคา เก้าพันเก้าร้อย บวกเดี๋ยวเราขับขับกลับอู่เลยครับเนาะคุยกันไป เก้าพันเก้าร้อย บวก ห้าพันห้าร้อย บวกคันเร่ง ไม่ถึงสองหมื่นนะ อืมไม่ถึงสองหมื่นนะครับหมื่นปลายๆนะครับ ปลายๆอัตราเร่งนี้ครับขับใช้งานได้เลย ความร้อนอะไรปกตินะครับเพราะว่า เมื่อกี้เราขับมานะครับเนี่ยขึ้นไวมากเลยครับ นี่เราขับกาบูแล้วครับ พอรถ เนี่ยครับรถเดิมๆเลยครับ สองร้อยยัง โอเคสองร้อยนะครับจมแล้วนะครับ โอ้ ได้แล้วได้แล้วอันนี้คือระยะทางประมาณ ประมาณกิโลหนึ่งนะ นะพันเมตรพันเมตรนะครับ ยิงไวขึ้นไว แล้วก็ ขับนิ่มครับ ขึ้นแบบ สไตล์ เอส ยู วี ครับโอ้โห กี่เทคหนึ่งสองสามขากลับพอดีครับ ความ อ่าเป็นการแบบว่าจริงๆเจ้าของบอกขับประมาณ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบนะครับแต่เราจะ ดูประสิทธิภาพสูงสุดนะครับแต่เราใช้จริงๆใช้บนถนนเราก็ ไม่เกินร้อยยี่สิบนะครับโอเคฝากไปด้วยครับกับ Fortuner New Fortuner นะครับตัวนี้เป็น i-art นะครับตัวท็อปน่าจะเป็นตัวท็อปนะครับกล้องรอบคัน ก็ ใครสนใจที่จะมีรุ่นนี้หรือว่าคิดจะซื้อรุ่นนี้ก็ดูเป็นตัวอย่างได้นะครับโอเคครับบอลบุ๊คสวัสดีครับ